สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้นะคะ Free Fire เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างก่อนที่จะไปดูกิจกรรมนะคะนี่เลยนี่นะคะน้องฟิวเนี่ยได้ของขวัญสุดพิเศษจาก จี เอ็ม ด้วยนี่นะคะก็จะเป็นโทเค็นเข็มขัด เค โอ Knight สีน้ำเงินนะคะทั้งหมด ยี่สิบ โทเค็นต่อไปนะคะก็จะเป็นโทเค็นเข็มขัด Ultimate นะคะ เค โอ Knight สีแดงทั้งหมด ยี่สิบ โทเค็นเหมือนกันต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรม เค โอ Champion Board นะคะรับฟรีแค่ล็อกอินเกมนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย้ำเลยนะคะว่าแจกวันเดียวเท่านั้นพลาดแล้วพลาดเลยนะคะถ้าใครอยากได้ก็รีบมาล็อกอินนะคะมีแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมไอเทมใหม่นะคะ Sky Wing Mark แค่เล่นเกมนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเล่นจบ ห้า เกมนะคะรับไอเทมฟรีๆไปเลยง่ายๆเล่นไม่กี่รอบก็ครบแล้วนะคะได้ไอเทมฟรีๆไปเลยน้องฟิวก็ได้แล้วนะคะเพราะว่า จี เอ็ม เนี่ยส่งมาให้น้องฟิวถ้าใครอยากได้นะคะก็รีบไปเล่นเกมกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ Champion Board หรือว่า Sky Wing มานะคะก็รีบมาล็อกอินแล้วก็มาเล่นกันเยอะๆนะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นของที่ จี เอ็ม ส่งมาให้น้องฟิวนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าโทเค็นเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างสำหรับโทเค็นสีน้ำเงินนะคะก็จะต่อยผู้เล่นเนี่ยได้ damage สิบนะคะต่อไปสีน้ำเงินสองอันก็จะได้ damage สิบห้าถึงยี่สิบห้านะคะต่อไปโทเค็นสีแดงนะคะหนึ่งอัน damage ห้าสิบถึงแปดสิบ เยอะมากๆนะคะก็คือนี่เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันนี่นะคะจัดการคู่ต่อสู้เจ็ดคนเพื่อรับของรางวัล Ultimate ของ เค โอ Knight นะคะอันนี้ก็จะเป็นรางวัลเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวน้องฟิวก็จะมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะคะอันนี้สายฟรีเนาะสำหรับกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะคะให้เราเนี่ย ตามหาโทเค็นนะคะนี่แล้วเราก็เอามาต่อยได้นะคะแล้วเราก็จะได้ชุดไป มาค่ะเดี๋ยวน้องฟิวก็จะเล่นนะคะนี่อันนี้น้องฟิวกดไปแล้วนะคะสีน้ำเงินหนึ่งอันนะคะก็ damage สิบแล้วก็หายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวจะกดอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นสีน้ำเงินหนึ่ง ไป เลือดเหลือสามติ้ว โอเคนะคะได้เป็นเปิดแล้วนะได้เป็นเรียก AirDrop นะคะโอเคไม่เป็นไรต่อไปเลเวลสองค่ะ อ่าไปจ้า เรียบร้อยได้เป็นกล่องสีฟ้านะคะติ๊งติง ตัวบุฟเฟ่ตาล่าสังหารนะคะอันนี้เวลสามแล้ว ต่อไปสีแดงปัง เหลือเหลือสี่อ่ะไปอีกหนึ่ง ปัง เรียบร้อยเลเวลสามแล้วนะคะเปิดได้เป็นตั๋วสัมภาระกองไฟ เลเวลสี่ค่ะทุกคนเวลสี่ ปัง เรียบร้อย ได้เป็นกล่องสีเหลืองนะคะรอบนี้ ได้เป็นนี่นะคะกระเป๋า เค โอ ไนน์ อุ๊ยอันนี้สวยมากนี่นะคะก็จะเป็นธีมสีม่วงๆนะแล้วก็มีนวมด้วย นวมแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีม่วงนะคะอุ๊ยสวยมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต่อกันไปนวมสีแดง เหลือเหลือยี่สิบสี่ค่ะทุกคนเหลือยี่สิบสี่ไปเลย ปิ๊งปิ๊ง กล่องสีแดงเปิดจ้าได้แล้วนะคะเป็น แพ็ค Shocking เค โอ ไนน์ ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะชุดสีขาวเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็ใส่เลยดีกว่า นี่นะคะเรียบร้อย ดูกันนี่นะคะก็จะเป็นของที่น้องฟิวได้มาคือเท่มากนะคะดูสิมีเอฟเฟกต์เหมือนคล้ายๆสายฟ้าด้วยนะแล้วก็มีเป็นเสื้อสีขาว แล้วก็มีรอยสักนะคะอุ๊ย ตรงขามันจะเป็นสายฟ้าด้วยนะคะสวยมากต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนี้เป็นนวมทั้งเก้าล้าวทั้งตัวนะคะระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีสี่ตรงนะคะถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเวลาตีสามห้าสิบเก้านาทีค่ะจะขอหรือส่งต่อให้เพื่อนนะคะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะนำโทเค็น Purple Blade นะคะมาขึ้นชกสะสมนวมทั้งเก้านะคะเพื่อเล่นรับอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะถ้าเรามีนวมทั้งหมดสามนวมนะคะเราก็จะได้เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงมีหกนวมนะคะได้เป็นโจ๊กเกอร์ เอ็ม พี สี่สิบ นะคะมีครบเก้าชิ้นนะคะก็จะได้เป็นท่าเต้นงุ่มง่ามค่ะนี่นะอย่างต่อไปนะคะก็เป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะคะเป็นรวบรวมเข็มขัดนะคะเพื่อมาน็อกศัตรูบนสังเวียนกิจกรรมนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีสี่ตรงถึงวันที่ สาม พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีสามห้าสิบเก้านาทีค่ะต่อสู้ชนะเจ็ดครั้งนะคะในหน้าเว็บกิจกรรมสุดพิเศษโดยเข็มขัดนะคะจะมีทั้งหมดสามสีสีม่วงนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเล่นได้ครบนะคะเพื่อรับโทเค็นต่อไปนะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะพบได้ทั่วไปนะคะในแผนที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีส้มเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะโทเค็นนี้ก็จะได้หลังจบเกมนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยเป็น Summer Aloha นะคะระยะเวลากิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะคะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีค่ะเตรียมเจอคู่หูสุดฮอตนะคะที่ Lucky Royal สะสมโทเค็นนะคะเพื่อแลกของรางวัลเดี๋ยวเรามาดูรางวัลใหญ่แบบใกล้ๆเลยนะคะนี่เป็นแพ็ค Rainbow Aloha นะคะของผู้ชายรายละเอียดแบบใกล้ๆนะคะสามารถแยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นก็จะเป็นตัวเสื้อนะคะแบบนี้ลายสักสวยมากดู Summer สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะแบบนี้แพ็ค Rainbow Aloha ของผู้หญิงนะอันนี้คือน้องฟิวชอบมากสีสวยมากนะคะ อันนี้ก็แยกได้ห้าชิ้นเหมือนกันก็จะเป็นเสื้อ เสื้อสวยมากนะคะ ก็จะมีเสื้อคลุมเนาะ นี่เลยเป็นไอติมแล้วข้างหลังเนี่ยเขียนว่า summer ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของท่อนล่าง อันนี้เป็นรองเท้านะคะ เป็นรองเท้าส้นสูง แล้วก็เป็นแว่นนะคะ ที่เป็นแว่นดาวนะสวยมาก ต่อไปก็จะเป็นทรงผมค่ะ เดี๋ยวพอน้องฟิวรีวิวกิจกรรมเสร็จนะคะ เดี๋ยวน้องฟิวจะกลับมาสุ่ม คือสวยมากๆนะคะ ดูสิ สีสันสวยมาก นี่นะคะก็จะเป็นส่วนของกิจกรรม Summer Aloha ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น skin ปืนแรกของลูกซองสายรัวนะคะ Mag เซเว่น Hurricane Delivery นี่นะคะคือสวยมาก มีสีสันมากนะคะ ดูสิ ก็จะมีเป็นหัวคาบุกินะคะ แล้วก็เป็นลายสีเขียวแดงเหลืองนะคะ สวยมาก ก็ค่าสถานะปืนนะคะ บวกระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกความเร็ว reload หนึ่ง แล้วก็ลดความแม่นยำนะนี่ แล้วก็ skin ปืนนี้นะคะ เริ่มมาขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเป็นต้นไปค่ะ เป็นเจ้าของได้ในราคา สามสิบห้า เพชรเท่านั้นนะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นที่สุ่มสำหรับ Mag เซเว่น เท่านั้นเลยนะ ดูสิ เดี๋ยวน้องฟิวนะคะ ก็จะมาสุ่มชุด Summer Aloha กัน นี่นะคะ ถ้าน้องฟิวไม่ได้ชุดเนี่ย น้องฟิวก็จะเอาโทเค็นเป็นแลกนะ ดูสิ แต่ชุดสวยจริงๆนะ มีสีสันมากแบบ rainbow สวยมากนะคะ เอาเป็นแบบสีพาสเทลนิดนึง งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกันค่ะ หกร้อยเพชร ไปแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม จะได้ไหม จะได้ไหม หนึ่ง สอง ปัง เฮ้ย อ้าว อ๋อ ได้เป็นหมวก ตกใจหมด นึกว่า รางวัลใหญ่ออก โอ้โห ตกใจ มาค่ะ อีกหกร้อยเพชร หนึ่ง สอง สาม จะได้ไหม ไป โอ้โห โทเค็นมารัวๆ ลูกแก้วดวงดาวสีเขียว มาพึบเลยนะคะ มาอีกหกร้อยเพชร ไปกัน ปิ้ว ได้เป็นทรงผมนะคะ กางเกง สุดยอดไปเลยอีกแล้วคือ แพ็ค Rainbow Aloha ผู้ชายออกแล้วนะคะ เย้ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้องฟิวต้องไปแลกของชุดผู้หญิงก่อน นี่น้องฟิวมี เก้าสิบสี่ โทเค็น มาจะแลกติ้ง เรียบร้อย นี่นะคะ สวยมาก เป็นแบบสีฟรุ้งฟริ้ง อันนี้น้องฟิวมีแล้วนะคะ สำหรับชุดผู้ชาย ใช่ไหม ใช่แล้ว น้องฟิวมีชุดผู้ชายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิง คือสีสวยมากนะคะ น้องฟิวอยากได้ตั้งแต่มันเริ่มขายแล้วนะดู สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูชุดผู้ชายดีกว่า ว่าใส่แล้วเป็นยังไง นี่นะคะ ก็จะเป็นสำหรับชุดผู้ชายสีแบบสดมาก นี่นะคะ อย่างน้องฟิวเนี่ยก็จะใส่ลงไปเล่นค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นกิจกรรมนี้เลยค่ะ ราชันเจ้าสังเวียนนะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีค่ะ ท่าทางแห่งนักสู้นะคะ ที่ไม่ควรพลาดลุยไปด้วยกันนะคะ ในสังเวียนแห่ง เค โอ Night ค่ะ กิจกรรม เค โอ Night นะคะ เขามีไอเทมน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะ นอกจากชุดไอเทมเข็มขัดนะคะ ที่แจกแล้วก็ยังมีท่าทางใหม่นะคะสำหรับนักสู้ตัวจริงมาให้ด้วย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ จะใช้คู่กับชุดที่แลกมานะคะ หรือจะใช้กับชุดไหนเนี่ยก็เข้ากันสุดๆเลย ของมันต้องมีจริงๆนะ ไม่ว่าจะมีท่าไหนมา เราก็ต้องสะสมเก็บไว้ก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลในกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลใหญ่นะ เป็นแพ็คคิงคอสสวยมากๆนะคะ เป็นแบบชุดเท่มากนะคะ ดูสิ มีนวมด้วยนะตรงนี้สองข้างเลยคือเท่มาก แล้วก็มีมงกุฎด้วยสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็รีบมาสุ่มกันนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลย ราชาสายเปย์นะคะ ใช้เพชรครบขั้นต่ำตามกำหนด รับไอเทมทันทีค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบโมงตรงนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีค่ะ กิจกรรมสุดพิเศษนะคะสำหรับสายเปย์ไอเทมเด็ดๆแบบเน้นๆนะคะรอคุณอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะทาง Free Fire เนี่ยเขามีกิจกรรมสำหรับสายเปย์ด้วยนะ ไหนหลบทางให้สายเปย์เดินกันหน่อยเปย์เพชรให้ครบขั้นต่ำเหรอ สบายเลยงานนี้เราสายเปย์ด้วยสิ กิจกรรมนี้นะคะคุ้มมากๆเลย ใช้เพชรให้ครบตามขั้นต่ำที่กำหนดนะคะ แล้วได้ไอเทมเพิ่มด้วย ถ้าเปย์หนักนะคะ ก็ยิ่งได้รับไอเทมมากขึ้น คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะคะ กิจกรรมนี้แบบนี้ต้องรีบเติมเพชรแล้วเล่นกันแล้วค่ะทุกคนเล่นเกมให้สนุกนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้ปลอดภัย รักษาระยะห่าง Social Distancing ด้วยนะคะทุกคน น้องฟิวนะคะได้ข่าวมาว่าจะมีกิจกรรมปาฏิหาริย์รักจิ้งจอกขาวนะคะ กลับมาอีกครั้ง ถ้าใครอยากได้ชุดนะคะ ก็รีบมาสุ่มกันเยอะๆนะ ระยะเวลากิจกรรมนี้นะคะ มีแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีค่ะ แฟชั่นจิ้งจอกขาวเนี่ยจะกลับมานะคะ ที่เห็นหลายๆคนรอคอยเรียกร้องให้กลับมานะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องฟิวก็มีเรียบร้อยแล้วนะ นี่น่ารักมากๆเลย นี่นะคะก็จะเป็นชุดที่จะกลับมานะคะ สวยมากๆ ถ้าใครอยากได้นะคะ ห้ามพลาดเลยรีบไปสุ่มกันนะคะ มีเวลาแค่สามวันเท่านั้นนะ เดี๋ยวน้องฟิวนะคะ ก็จะลงไปเล่นในเกาะสวรรค์นะคะ โหมดทั่วไป ไปข้างหน้าละกัน ไป ไป นี่นะคะ ของน้องฟิวเนี่ยไม่ได้เป็น airboard เหมือนเพื่อนๆนะนี่ คนอื่นเขาจะเป็น airboard ใช่ไหมของน้องฟิวเป็น Sky Wing Mark แบบนี้นะคะ คล้ายๆรถ คล้ายๆรถ แต่ก็เหมือนจรวด แต่มันไม่ใช่นะ พุ่งไปเลย เหมือนทิ้งดิ่ง ทิ้งดิ่งแบบฮวบลงไปเลย นี่คนอื่นเขามีร่มใช่ไหมน้องฟิวไม่มีร่มจ้า ไปแบบนี้เลย ลอยได้ ตรงนี้น่าจะมีคน แต่ก็ไม่มี มันเหมือน แต่ก็ไม่มีเลย ดีดีดีรอบนี้ ลงจง วี เอส เอส วี เอส เอส โอ้โหระเบิด เสียงดังมาก ระเบิดมาลงอะไรตอนนี้ ตึงตึงโอ้โหกระสุนพรึบกระสุนพรึบ ถูกใจ โอ้โห โอ้ยข้างหน้ามีตัว ทำอะไรกันน่ะ ทำข้างหน้าทำอะไรกันทำข้างหน้าทำอะไรกัน ไปดีกว่าเปิดเขาแล้วก็จะไม่อยู่ เปิดแล้วก็ไปเปิดแล้วก็ไปโอ้โหมากันทำไมเยอะแยะเนี่ย ล้มหนึ่ง วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน รู้สึกได้ว่า เบอร์สามเตรียมชุบแล้วบอกว่าแตกเมื่อไหร่อย่ารอชุบประมาณนี้โอ้ข้างหน้ามีตัวอีกโอ้โหโอ้โห พึบ ไปทางไหนก็เจอแต่คน ติดพิษด้วยนะประเด็นเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบไม่รอด เกือบไม่รอด พันยาด่วนพันยาด่วนจังหวะนี้พันยาด่วน ไปแล้วไปข้างหลังดีกว่า เหลือยี่สิบเอ็ดคนตั้งนานเหลือยี่สิบเอ็ดคน เยี่ยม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  เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งนะคะจังหวะนี้แตกไปอีกหนึ่งคนดูสิบสี่คน อ้าวหาย เก็บไอวอลรัวๆค่ะรอบนี้เก็บรัวๆ ตึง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 เฮ้ยเหลือห้าคนสุดท้าย ห้าคนสุดท้ายก็จะได้ที่หนึ่งแล้วจ้า ไม่นะ ฟิว วงอยู่แค่ตรงนี้ เรียบร้อยแตกทั้งตี้ สำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็ได้มาสุ่มเป็นชุด Summer Aloha นะคะได้ทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยและถ้าใครอยากได้นะคะก็รีบมาสุ่มกันเยอะๆนะคะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย